สวัสดีครับ ผมกั๊ก เค พี วันนี้วันที่สามธันวาคมหกห้า เดี๋ยววันนี้เราจะมาปักป้ายกันนะครับ เราจะปักตรงจุดตรงนู้นก่อนนะครับ หนึ่งจุด แล้วก็เดี๋ยวไปปักตรงหน้าถนนนะครับ ทรงเดิมจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าตัวชุดใหม่เนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็นหน้าจั่ว จริงๆออกแบบมาเป็นนอดิกแล้วครับ ตามกระแส แต่ด้วยที่ผมปรึกษาเพื่อนที่เป็นสถาปนิก เขาบอกว่ามันมีปัญหาเยอะ เพราะว่าบ้านเราไม่ใช่เมืองหิมะ เป็นเรื่องของฝน เพราะฉะนั้นนอดิกเนี่ยมีโอกาสเกิดปัญหาได้ง่าย ถึงช่างฝีมือดี แต่ลักษณะการเอาไปใช้งานมันไม่ได้ตรงคุณลักษณะครับ มันก็อาจจะมีปัญหาในอนาคตได้นะ สิ่งแรกที่เห็นที่ผมเจอบ่อยเลยก็คือ มันไม่มีชายคาถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นน้ำมันจะลงตรงกำแพงนานๆไปผมก็จะเห็นบ้านขึ้นเป็นขี้ตะไคร่หรือว่าขึ้นรานะครับ เป็นแนวฝนย้อยดำเลย ช่างหลายคนแนะนำใช้สีตัวท็อปตัวนั้นตัวนี้ แต่ผมมองว่าบางทีน้ำฝนอ่ะมันไม่รู้ปะปนสารอะไรมาบ้างนะครับ เพราะว่าบางทีเราอยู่ใกล้นิคมใกล้โรงงานอะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นฝนกรด มันอาจจะมาทำลายสีของตัวบ้านเราก็เป็นไปได้นะครับ ต่อให้ใช้สีเทพๆ ถ้ามันมีเคมีเข้ามาผสมจากน้ำฝนเนี่ยผมคิดว่าใช้เวลากัดกร่อนนานๆ มันก็มีปัญหาได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นชุดใหม่นี้ผมก็ทำแบบมีชายคาประมาณ สี่สิบ เซนนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันในระดับหนึ่งสำหรับเมืองแห่งฝนในประเทศไทยนะครับ ตอนนี้กำลังเทสน้ำในบ้านนะครับ ไหลเบากว่าที่นู่นเยอะ ผมกำลังวิ่ง อันนี้เป็นน้ำความแรงในบ้านนะครับ ต่อจาก stop valve แล้วก็ออกมาในสายของฝักบัวนะครับ เราก็จะมา test ที่ความสูงระดับนี้นะครับ ว่าบาร์จะเหลือเท่าไหร่ ตอนนี้ผมได้ทำการล็อก ball valve นะครับ ทั้งสองฝั่งเพื่อขังแรงดันไว้ภายในท่อนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ หก ขีด ตัวนี้เป็นขีดของ พี เอส ไอ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาทำการคำนวณด้านข้างกล่องก็จะเขียนอยู่นะครับ หนึ่ง บาร์เท่ากับ สิบสี่จุดห้าศูนย์สามแปด พี เอส ไอ นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราได้ หก พี เอส ไอ หก ตั้งหารด้วย สิบสี่จุดห้าศูนย์สามแปด นะครับ ก็ตกประมาณ ศูนย์จุดสี่ บาร์ ค่อนไปทางน้ำเบานิดนึงนะครับ แต่ยังใช้งานได้ ผมได้ทำการวัดที่ระดับของฝักบัว แต่ถ้าเราใช้ระดับต่ำกว่านี้อาจจะเป็นก๊อกที่พื้น มันก็จะแรงกว่านี้นะครับ เพราะว่าความแรงน้ำก็ขึ้นอยู่กับความสูงของแท้งที่เราตั้งด้วยนะครับ ถ้าพอใจถูกใจนะครับ ก็มาจับมาจองกันได้นะครับ เราจะพยายามพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ KP Property นะครับ และร้าน เค พี การยางนะครับ ใครซื้อบ้านมีแม็กมียางแถมให้แน่นอนนะครับ เบิกได้ตามใจนะครับ ชอบลายไหนนะครับ ใครที่ซื้อบ้านกับเรา ถ้าใครถูกใจนะครับ ผมมีชุดเบรกคาลิปเปอร์ Brembo พร้อมจานแท้นะครับ อาจจะลดราคาพิเศษให้สำหรับคนที่ซื้อบ้านอาจจะลดไปเลย สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดตามเรานะครับกับ KP Property วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ติดตามผมได้ใน อี พี ต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ